ตอนนี้ไม่มีใครไลฟ์เลย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าของมาส่งผมอาจจะลงไลฟ์แหละ เพราะว่ามันผมสั่งของจากโฮมโปรมาเข้าบ้าน แล้วมันเป็นแบบชิ้นใหญ่อะ มันหนัก 92 กิโลให้ทายอะไร ใครทายถูกบ้าง ผมสั่งอะไรมาจากโฮมโปรน้ำหนัก 92 กิโล ยังไม่มาคิดว่าใกล้แล้วล่ะ คือตู้เตียงเนี่ยมันมีหมดแล้วนี่สั่งเข้ามาตามหลังอะคุณคิดว่าอะไรเครื่องซักผ้า 92 กิโลหนักไป คือผมอะ ทำรายการมู ชื่อรายการมูเตเลดี้ช่องอมรินทร์ใช่ปะ แล้วก็ไปบ้านพี่คนหนึ่ง เขาบอกว่าเราอะ ควรจะมี ถ้าเกิดว่าเรามีท้าวเวสสุวรรณอยู่ที่บ้านอะ เราควรไปซื้อตู้เซฟมาแล้วเอาท้าวเวสสุวรรณอะวางบนตู้เซฟ อีตั้มเลยทำไมด่วนเลยจ้าสั่งตู้เซฟ เขาบอกว่าให้เราอะเอาท้าวเวสสุวรรณวางไว้ในตู้เซฟ จะแบบจะ work มาก เป็นการเก็บเราจะเก็บเงินอยู่ ใส่วันละ20เดี๋ยวก็เต็มจริง ตอนนี้ผมก็มีเซฟแล้วเหลือแต่ตังค์จริง และเอาเขาบอกว่าให้เอาท้าวเวสสุวรรณวางไว้บนตู้เซฟไว้กันจะเป็นอะไรที่ดีมาก เดี๋ยวลองเลย วันนี้ตู้เซฟมาส่งแล้วสั่งมาแล้ว ใช่เดี๋ยวเงินก็มาเองเหมือนคุณพี่ นันทริยาพรบอกนะครับ คงต้องหาตังค์ซื้อเซฟก่อนอุ้ยเดี๋ยวนี้เซฟถ้าคุณเอาแก้เคล็ดแบบ เหมือนเสริมดวงเฉยๆนะ ไม่จำเป็นจะต้อง ใช่จะต้องบูชาด้วยเข้าใจครับแต่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องซื้อเซฟที่มันแพงเดี๋ยวนี้หลักแบบ 2-3 พันไม่เกินก็มีอันเล็กๆอ่ะแล้วเราก็มีท้าวเวสสุวรรณองค์เล็กๆก็พอเริ่มจากตรงนั้น แล้วก็บูชาด้วยแล้วก็ต้องขยันทำงานด้วยนะ เสร็จปุ๊บ เราก็ขอไปเรื่อยขอให้วันหนึ่งตู้เซฟเราใหญ่ขึ้นมีเงินเยอะมากขึ้นขอไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ค่อยๆขยายไปเอง ลองดูครับใครที่มีตู้เซฟอยู่แล้วลองเอาท้าวเวสสุวรรณไปวาง บนตู้เซฟดูลองดูครับ เอาไปบูชาบนตู้เซฟเลยแล้วก็ ถวายอะไรก็บนหลังตู้เซฟทั้งหมด ต้องลองจากตู้เล็กๆก่อนแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณไม่ต้ององค์ใหญ่ก็ได้ครับองค์เล็กก็ได้หรือเป็นรูปภาพก็ได้ที่เราแบบอยากแบบได้มาบูชาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขอทุกวันขอให้ตู้เราใหญ่ขึ้นมีเงินใส่เยอะขึ้นอะไรเงี้ย แม่วางไว้ในตู้โชว์ ท้าวเวสสุวรรณล่ะครับแม่ลองเปลี่ยนดู แม่ลองไปไว้ในตู้เซฟเอ้ยลองไปไว้บนตู้เซฟดู เพื่อจะดี เพราะว่าจริงๆท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็จะคนก็จะเชื่อว่าแบบ ช่วยแบบเรื่องของการที่แบบเก็บเงิน น้องเอ็ม วันนี้ไม่มีงานเหรอครับ พี่ไม่อ่านชื่อเลยนะ พี่รักผมยังอ่านชื่อพี่เลยพี่อ่านข้างบนก่อนเอ็มไหนอะ มีองค์เล็กๆอยู่แล้วเฉียบเลย แต่ไหว้เนี่ยคุณไหว้คุณขอเนี่ยคุณก็ต้องทำงานด้วยนะคุณก็ต้องหมายถึงว่า เต็มที่กับงานของคุณที่ทำอยู่ด้วย ไม่ใช่ว่าขอปุ๊บนอน ขอให้รวยนอน อย่าไม่มีทาง วางไว้บนหิ้งพระจริงๆไม่ควรวางรวมนะผมว่า วันนี้ไม่มาสอนแต่งหน้า <laughs> วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าไปไหนแน่นอนครับ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งผมจะลงไลฟ์แล้ว ติดตามพี่ตั้มตั้งแต่ประกวดสตาร์4ทักปีผิดบ้างทักชื่อกันผิดบ้าง กินข้าวยังคะเรียบร้อยแล้วนะครับกินแต่เด็กแล้วครับข้าว ใช่ต้องควรจะวางแยกกันนะท้าวเวสกับพระประธานพระประธานเราอยู่บนสูงสุดพระประธานก็ได้แก่ พระพุทธชินราชพระแก้วมรกต อะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับไม่ควรเอาอย่างอื่นมารวมของผมยังต้องแยกหมายถึงว่าข้างบนเนี่ยเป็นพระประธานผมมีพระพุทธชินราชพระแก้วมรกต มีหลวงพ่อโสธรอะไรเงี้ยอันนี้วางชั้นเดียวได้ ชั้นเดียวกันได้แล้วก็ ข้างล่างลงมาก็จะเป็นพระเกจิ ทางด้านซ้ายก็อาจจะเป็นแบบ ถ้าใครนับถือพระพิฆเนศก็เอาไว้ทางด้านซ้ายคือควรจะแยกสัดส่วนกันอะ ไม่ควรอยู่รวมกัน และผมอะเป็นแบบบูชาพญานาคด้วยครับ พญานาคก็จะอยู่แบบละหน้าสุดล่างสุด แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น พญานาคที่ผมแบบนับถือเนี่ยเป็น พญานาคองค์มุจลิน ก็คือว่าแต่ถ้าเป็นพระพุทธรูป ปางนาคปกอ่ะผมจะไว้ข้างบน เพราะว่าองค์มุจลินอ่ะก็คือนาคที่ปก พระพุทธเจ้าอะครับ คือองค์มุจลิน อันนั้นเอาไว้ข้างบนได้ สวัสดีครับ ได้ยินน้องตั้มพูดถึงองค์ต่างๆขนลุกซู่เลย ขอดูตารางงานเดือนสิงหาหน่อยจ้า สิงหาเหรอ เดี๋ยวไม่เย็นนี้ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวลงให้ครับแต่รีบลงให้ ข้าวหมูกรอบหรือบะหมี่เป็ด มาส่งแล้วอะ เดี๋ยวผมต้องลงไปรับของแล้วนะครับ แล้วก็ไปจัดที่มีอีเวนต์ไหมมีนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือไม่ก็ค่ำนี้จะลงให้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ขอตัวไปรับของก่อน ของมาแล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกของขวัญที่มอบให้นะครับขอบคุณที่มาเข้ามาพูดคุยกัน ให้ผมแบบหายง่วง แล้วก็รอของ มาส่ง น้องตั้มคาดผมเหมือนน้องแจมเลยเหรออ๋อแจมคาดผมเหรอผมยาวไงพี่แบบยาวมากนี่มัดด้วยนะข้างหลังอะ โอเคบ๊ายบายทุกคนครับขอบคุณมากๆครับ